เน้นๆเลยจ้ะพี่น้อง อืม สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับสาวอิ๋วคนตัวกลม Channel อีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ สาวอิ๋วพามาพ้อกับบรรยากาศที่เกือบมืดเลยจ้ะมาแบบค่ำๆเลยพามากินข้าวแลงจ้ะ มาพามากินกับข้าวขาหมูสาวอิ๋วบ่ได้กินโดนเติบเลยจ้ะแต่ว่ามื้อนี้ซื้อมาจ้ะ นี่เดี๋ยวสาวอิ๋วขอราดพริกน้ำส้มก่อนจ้ะ นี่ราดลงไปเลย นี่ มาจ้ะที่นี่แซ่บๆกับสาวอิ๋ว ซื้อมาเด้อจ้ารอบนี้คำแรกขอจัดไข่ก่อนเลยเคิงฟองไปเลย อืม แซ่บแห้งจ้ะ พริกขี้หนู อืมเผ็ดจ้ะจวนแห้งจ้ะพริกขี้หนูคำเดียวหน่วยหนึ่ง เลยน้อยๆ ใส่ขนาดหลายๆเลย เน้นๆเลยจ้ะพี่น้อง อืม อืมจนออกเผ็ดจ้ะ อืม ถูกใจแห้งจ้ะพี่น้อง สมกับอยาก มีผักดองนำจ้ะ นิดนึง อืม นุ่ม เนื้อชิ้นใหญ่แห้งจ้ะ หกโมงจะครึ่งเลยจ้ะพี่น้อง มาแบบค่ำมืดเลย รอบนี้ อืม คำนี้หนังเน้นๆเลยจ้ะ อืม อืม พริกขี้หนูนี่เผ็ดได้ใจแห้งจ้ะพระอาทิตย์กำลังจะตกเลยจ้ะกำลังจะลับขอบฟ้าแล้ว อืม หนังเน้นๆนุ่มๆ อืมเผ็ดสะใจเลยจ้ะพี่น้อง พริกอยู่เบิดหลายหน่วยแห้ง อืม เดี๋ยวสาวอยู่ขอ ราดน้ำเพิ่มจ้ะ อืม น้ำขาหมู แต่ว่าถ้าอยากได้กินหลายๆคนสาวอยู่สิเฮ็ดเองจ้ะ หม้อใหญ่สะใจ อืม หนังเปื่อยๆนุ่มๆ หนังยังเหลืออีกชิ้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เน้นๆเลยจ้ะ อืม โอ้ เจอพริก เจอพริกขี้หนูไป <laughs> สาวอิ๋วลืมมาซื้อพริก เจอพริกขี้หนูไปนี่ แสบเลยจ้ะ อืม ฟ้าเริ่มมืดแห้งแล้วจ้ะ จนแบบ ค่ำเลย อืม อืม คำสุดท้ายแล้วจ้ะ แซ่บคักเลยจ้ะพี่น้องแซ่บตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้ายเลยจ้ะ สาใจสมใจอยากคักเลยจ้ะคันพี่น้องมาคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวอิ๋วนำแน่เด้อจ้าอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจ้าสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าว่าสาวอิ๋วสิพามากินหยังแซ่บๆนำกันอีกสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า